คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมก็กลับมาพบกับช่องแตกย้าบ เช่นเคยครับผม เอ๊ะเราไปเล่นเกมอะไรกันดีกว่าท่านผู้ชม อ่ะคิดหน่อยคิดหน่อยอ่ะติ๊กตอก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  นี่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 เออนี่ Hos Fiesta ท่านผู้ชมแบบ รอบนี้ผมจะไม่ซื้อว่ะท่านผู้ชมผมจะเล่น bet สามสิบห้ายาวๆนะครับผม งบ หกเค นะผมท่านผู้ชมแปะก่อนเริ่มเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีกลุ่มไลน์พูดคุยอยู่ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมผมก็จะแจ้งกิจกรรมทางเพจไว้นะฮะ โอเคอาจจะมีแจกรางวัลอะไรก็ติดตามกันมานะครับผม
Okay.
ไปเริ่มเลยวันนี้เราจะเล่น bet สามสิบห้าบาทยาวๆท่านผู้ชม ปั่นแบบหาโบนัสเองครับผม <coughs> โอ้ย ประเด็กติดคอ โอ้โหขาดโบนัสต้องกี่รอบเนี่ย รอบนี้ขอคูณสวยๆแล้วนะผม bet สามสิบห้าบาท ขอโบนัสเข้าแบบคูณสวยๆนะฮะผม ขอแบบดีใจกระโดดโลดเต้นเลยฮะ ทุน หกเค ว่ะทุน หกเค เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเปลี่ยนใจดีกว่าผมขอไปที่ อ่าสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสองจัดไปหนึ่งร้อยรอบเลยครับผม ด้วยงบ หกเค ที่เรามีนะผมเราจะได้กำไรกลับไปเท่าไหร่เดี๋ยวมาชมกันท่านผู้ชม ก็ถ้ากดไปขนาดนี้มันจะไม่เข้าก็ให้มารู้กันไปดิวะ โอ้โห ซื้อเดิมพันด้วยนะซื้อเดิมพันด้วยนะไม่ให้คือแม่งเกลือเกินเลยนะ Hos Fiesta เนี่ย ครั้งเล่นครั้งก่อนผมรู้สึกผมได้กำไรมาค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมก็อยากจะกลับมาดูเหลือเกินว่ามันจะได้ขนาดไหนวะเนี่ย โอเคเข้าแล้วผม bet สี่สิบสองบาทเข้าโบนัสเรียบร้อยไปไปเข้าไปดูข้างในไปลุ้นกันเลยว่า อีม้าเนี่ยมันจะมาให้เรา ขนาดไหน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหสุดยอด โอ้ยสิบกว่ารอบว่ะท่านผู้ชม โอ้โหทำไมไม่ให้สิบห้าสิบหกรอบวะ อ้าวเดี๋ยวค้างค้างค้าง มาสิบสี่ฟรีสปินหากำไรให้ผมสักทีที่ผมไม่กดด้วยผมปล่อยมันรันเลยท่านผู้ชม ขอม้ามาสี่ห้าตัวแบบสวยๆครับผม ไม่สวยละ จังหวะนี้ไม่สวยละ คือจังหวะนี้มากินละ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นม้าลงมาหน่อย เฮ้ย ม้าไม่มาเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห คือมาเพิ่งจะลงนั้นเลยสามไม้สุดท้ายมันช่วยอะไรกูเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยดีอย่างนี้ เรียบร้อยดีอย่างนี้ไม่สวยเลยนะฮะ ดอกนี้ไม่สวยว่ะท่านผู้ชมดอกนี้โดนว่ะ โอ้เรียบร้อยไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายถ้ามามาเต็มหน้านี่ฮานะฮะแต่ไม่มาว่ะ โอ้โดน สองร้อยสิบเจ็ดบาทท่านผู้ชมโดนเรียบร้อยฮะ ผมปั่นต่อเลยผม กินขนาดนี้รอบที่หนึ่งรอบที่สองมันต้องคืนว่ะ เรียบร้อยมาครับผมรอบที่สองอย่างต่อเนื่อง มาดิ มารอบนี้มันต้องคืนผมแล้วว่ะ ไม่ได้หรอกครับน้องๆแบบว่า จะมากินพี่นะพี่มันแบบมีสกาดไง ก็แบบว่ายังไงคุณก็ต้องคืนผมนะฮะ แบบว่าเบ็ดสี่สองบาทนี่คือต้องได้กำไรบ้างเหรอวะ เพราะสี่สองบาทนี่คือซื้อฟรีสปินนี่หลายพันอยู่นะ ดอกแรกมาผมตัวคูณมาละ ขออีกสักสี่ห้าตัว มาเหอะ จริงๆ โอ้โหจะไม่ลงมาจริงๆเหรอวะ โอ้โหไม่ลงมาจริงเหรอวะ ถามจริง ม้าไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเอาเพื่อนเรียกเพื่อนมาดิ โอ้โหไม่ลงว่ะเพื่อนไม่ลงจริง โอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะท่านผู้ชมแบบผมกุมขมับแล้วเนี่ย เพื่อนมันไม่ลงมาจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โห ถามจริงเถอะ โอ้โหจริงๆ ไอ้เชี่ย ฮอปเตต้ามันเกลือขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้เพิ่งจะมาไอเวนมาทำไมวะ
Oh no!
ไม่ได้วะ อย่างนี้มันยอมบ่ได้นะท่านผู้ชมนะมันยอมบ่ได้ มันต้องไปต่อเด้อ โอ้โหดูดิม้าไม่ลงเลยม้าแม่งมาลงอะไรอย่างนั้นทุเรศมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้วะ ไม่ได้ผมจะตาม ผมต้องตามมันท่านผู้ชม ผมต้องตามตามให้มันรู้กันไป ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหอยู่ดีสองพันแปดเซนเซชันแนลข้างนอกอู้ ไอ้เหี้ยแตกนอกเฉย โอ้โห เอาเรื่องของท่านผู้ชมผมแตกนอกเฉยเลย ผมแตกนอกเฉยเลย เฮียได้ข้างนอกสองพันแปดโอ้โห ขอม้าข้างในไม่ให้ม้าให้ข้างนอกว่ะ โคตรเอา ผมอย่างนี้ผมก็มีมีปัญญาตามละ มาดิครับผมโอ้โหคุณให้ผมมาขนาดนี้ผมต้องตามคุณแล้ว เดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าโบนัสรอบนี้มันจะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม เชี่ยมันจะกินหรือเปล่ารอบนี้ คือให้ให้กลับมาแล้วก็คืนกูเลยว่างั้น โอ้โห ก็ให้ก็ให้มันสุดๆหน่อย เฮ้ยก็คืนมาสุดๆหน่อยดีสู สูกินอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีเจ๊งนี่ฮะ โอ้กูจะเจ๊งจริงไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วมั้ง โอ้มันเล่นผมขนาดนี้เลยท่านผู้ชมโอ้โห ถามจริงเดี๋ยวคุณเล่นผมขนาดนี้เลยเหรอ คุณก็ให้ผมคืนบ้างก็ได้แหม ว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องกินว่ะท่านผู้ชมคือมันมันกินยับเลยตอนเนี้ย จังหวะที่เข้าก็เข้ายับยับนะจังหวะที่กินกินยับเลยฮะ คือกินไม่เกรงใจกูเลยอ่ะ ดูดิ โอเคเข้าละมา สี่สิบสองบาทอ๋อมันอยู่ที่เป็นฟรีสปินสามพัน โอเคถ้าไม้นี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเสียเสียอย่างเดียวผมไปดีกว่าท่านผู้ชมไม่งั้นผม ไม่มีตังค์ไปต่อเกมอื่น เราจะได้ไป test เกมอื่นกันว่ามันจะให้ประสิบห้า free spin ไปดิจังหวะนี้โอ้สวยๆ มาครับผมไปสิบห้า free spin ดูดิ ม้ามารอบไหนบ้าง เชียม้าแม่งไม่ลงแยะ ทุเรศเกินนะท่านผู้ชมม้าไม่ลง เฮ้ยเดี๋ยว ม้าไม่ลงม้ามันไม่มีแล้วผมว่ามันเอาม้าออกไปแล้วแน่เลยวะ <laughs> ชื่อม้าตัวแรกมาแล้วม้าตัวที่สองก็มาเออยิง เอาม้าให้กู ม้ามาหลายๆตัวหน่อยอย่ามาตอนจบอย่างเดียวดิโอ้โห ทุเรศมาก โอ้โหจบตานี้กูไม่เล่นมึงแล้ว Hot Fiesta มึงเกลือเกินไป มึงเกลือเกินไปม้าตัวที่สองเพิ่งมาท่านผู้ชมดูดิ แล้วมาอะไรจังหวะนี้ โอ้โห โอ้ยอยู่ไปอยู่ตรงนั้นนะได้อะไรอ่ะ โอ้เรียบร้อยโอ้คุมหัวเลยท่านผู้ชม โอ้โหผมว่า ผมไปต่อเกมอื่นดีกว่าท่านผู้ชม แม่งเจ๊งแล้วมั้งจังหวะนี้ เอาวะ เล่นให้เหลือสักพัน โอ้โห เฮีย จ่ายก็เยอะไม่ให้กูเลย แบนครับผมแบนนี้จังหวะต้องแบน Hot Fiesta ไปก่อนละซีซั่นนี้ ซีซั่นนี้ไม่ใช่ของเขานะฮะ ซีซั่นนี้ไม่ใช่ของ Hos Firsta ว่ะ ผมไม่กลับมาเล่นละ ผมพักแม่งก่อนเลย โอ้ โดนแดกเรียบร้อยครับผม ผมไปต่อเกมอื่นกันเดี๋ยวนะผู้ชมไปเราต่อเนื่องกันเลย โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในเกมนี้ครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Make it clap.